สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีเมษนะคะ มาแล้วกับคลิปความรักของคุณนะในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นะคะ มาดูซิว่าเรื่องราวความรักของชาวเมษนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงระยะนี้นะคะสำหรับท่านที่เป็นคู่รักใหม่นะคะ จะดูให้ด้วยนะว่า เอ่อ เขาคิดยังไงคุณบ้าง คุณและเขานั้นจะ เป็นไปในทิศทางไหนนะคะ เราจะเข้ากันได้ไหมนั่นเองนะคะสำหรับการเปิดไพ่จะเป็นสถานการณ์โดยรวมนะคะ ซึ่ง จะตรงกับคุณบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะฉะนั้นขอให้คุณชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเองนะคะ หรือว่าอยากที่จะเปิดดวงชะตาโดยตรงเลย ส่องของเราไปตรงๆก็สามารถดูดวงส่วนตัวได้นะคะ แม่หมอก็รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ก็คือในเรื่องของความรักก็คือดูเหมือนในคลิปเลย แล้วก็ในเรื่องของทั่วๆไปชีวิตการงานการเงินนะคะ จะมีดูแบบ วันเดือนปีเกิดในศาสตร์เจ็ดตัวเก้าฐาน แล้วก็โหราศาสตร์สากลด้วยนั่นเองนะคะเนาะ นะคะสำหรับชาวเมษนะคะ จะเกิดในระหว่างวันที่ยี่สิบเอ่อยี่สิบเอ็ด เอ่อยี่สิบสอง มีนาคมถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะสำหรับการแบ่งวันที่ก็ตามเอ่อศาสตร์ตะวันตกนั่นเองนะ ซึ่งจะไม่เหมือนของไทยเนาะ ก็คือถ้าเราไปรับชมช่องไหน แต่ละช่องก็คือจะมีการแบ่งไม่เหมือนกันแหละนะคะ ก็ขอให้คุณยึดตามหลักของช่องนั้นนะคะเนาะ อ่ะนะคะ ชาวเมษ เป็นยังไงบ้างในช่วงของ เดือนธันวาคมนี้นะคะสำหรับไพ่หลักนะได้ไพ่เดอะสตาร์ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะ คือว่าเราและเขานั้นน่ะก็คือเป็นความรักที่บริสุทธิ์ใจจริงใจต่อกัน แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเข้ากันได้ดีด้วย หลายๆท่านก็มีการวางแผนในเรื่องของการแต่งงานนะคะ การสร้างอนาคตร่วมกันนะคะ เก็บเงินแต่งงานกันไหม หรือว่า คือ อยากมีครอบครัวแล้วประมาณนั้นนะคะ จริงจังแล้วแหละ ในส่วนของชาวเมษนะคะ ก็คือคนนี้แหละคือคนที่ใช่แล้วนั่นเองนะคะ แต่ที่นี้นะคะ เอ่อ เอาข่าวดีก่อนนะคะ ข่าวดีหลายๆคู่ก็คือจะมีการเก็บเงินเพื่อที่จะแต่งงานเป็นครอบครัวเดียวกัน หรือแม้แต่เป็นการไปเปิดตัวกับผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้นะคะเนาะ ซึ่งคุณและเขานั้นก็ ถือว่าเข้ากันได้ดีนะคะ ในเรื่องของนิสัยบางส่วนที่เราก็เห็นพ้องต้องกันว่าเฮ้ยเราจะต้องสร้างอนาคตร่วมกันนะนะ นะคะ เออ ฉันก็โอเคนะ ฉันก็ยินดีที่จะใช้ชีวิตร่วมกับเธอ แต่ที่นี้นะคะ ในบางคู่ก็ เอ่อ เหมือนกับว่าจะมีปัญหาเรื่องเงินกันน่ะ ถึงแม้ว่าเราจะคุยกันในเรื่องของอนาคตเรื่องการ เอ่อ สร้างงานสร้างรายได้ร่วมกันก็ ก็มีนะคะ ในบางท่านเป็นการลงทุนด้วยกันหรือเปล่านะคะ เนี่ยแหละเป็นข้อที่จะต้องระมัดระวังมากๆเลย เพราะว่า เอ่อ ท่านที่จะลงทุนด้วยกันเนี่ยนะคะ ก็คือจะมีการ ทะเลาะกันด้วย จะมีปัญหาในอนาคตก็ได้นะคะ ถ้าเราคิดที่จะ เอ่อ ไปทำงานใกล้กัน ลงทุนด้วยกัน ทำธุรกิจร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ระวังในเรื่องของการมีปากมีเสียงในเรื่องของความไม่เข้าใจกันด้วยนะคะ มี The Devil เกิดขึ้น เอ่อ นิสัยบางส่วนของเขาก็ดูแบบ ไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่นะคะ ก็คือ ตรงจุดเนี้ยจะทำให้เราอะ เกิดความไม่เข้าใจกัน เกิดขึ้นแล้วก็ลงท้ายด้วยการทะเลาะกัน ไพ่แห่งการขัดแย้งเกิดขึ้นอยู่เหมือนกันนะคะ เนาะ เดี๋ยวจะส่องความคิดความรู้สึกของเขานะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ในบางท่านนะคะ ซึ่งไม่เจอสถานการณ์นี้ก็ ทุกอย่างมันกำลังไปได้ดีไปได้สวยแล้วนะคะ ก็คือจริงจังจริงใจแล้วแหละเราทั้งคู่ แต่ที่นี้จะเหลือในบางท่านนะที่เขาเรียกว่าเป็น เป็นนักดื่มนักเที่ยวหรือ หรือไม่ก็เป็นคนที่ ออกแนวเจ้าชู้นะคะ ระวังว่าความลับที่คุณปิดบังเอาไว้จะถูกเปิดเผยขึ้นมานะคะ สิ่งที่คุณกำลังจะทำกำลังคิดอยู่ มันจะนำพาในเรื่องของ ปัญหาความขัดแย้ง การทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้ ความวุ่นวายเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ซึ่งตอนนี้คุณยังไม่ได้ทำ แต่คุณกำลังคิดนะคะ กำลัง กำลังคิดอยากจะเจ้าชู้ หรือแม้แต่มีคน เอ่อ เข้ามา ป้วนเปี้ยนมาชีบ มาชีบ มาชอบนะคะ มาชอบมาจีบคุณน่ะ เออ นะคะ แล้วทำให้เราแบบ อยากจะลองดู ลองคุยดู คุยเล่นๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่โอเคนะคะ จะส่งผลเสียในอนาคตได้นั่นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะเปิดไพ่ความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ว่าเขาคิดยังไง แล้วก็รู้สึกยังไงบ้างนะคะ ขอสิบใบ นะคะ ช่วยตอบคำถามให้ชาวเมษหน่อยนะว่าเขาคิดยังไงบ้างนะคะ เขาจริงจังกับเราเหมือนที่เราจริงจังกับเขาหรือเปล่า จะมี จะมีคนคนหนึ่งที่เข้ามาชอบชาวเมษแล้วก็ทำให้ เอ่อ ความรักของเรานั้นสับสนวุ่นวายได้นั่นเองนะคะ เขา เขาเรียกว่า อะไรนะ อืม เดี๋ยวขอสิบใบ เขาเรียกว่ามันขวางความรักเนาะ ประมาณนั้น ถ้าเราจิตใจหนักแน่นมากพอนะคะ ก็ผ่านไปได้นะ ก็คือจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าในบางท่านก็คือทุนเดิมก็คือเจ้าชู้อยู่แล้ว อย่างเงี้ย อันนี้ต้องระวังมากๆเลย เขาจะนำพาความเดือดร้อน การระหองระแหงกับแฟนมาให้นั่นเองนะคะ Judgment เป็นไพ่หลัก นี่ไง มาอีกแล้ว ไพ่ห้าคทาเนี่ย การทะเลาะกันเนี่ย เอ้ย เจ็ดคทาเนาะ ขอโทษที การทะเลาะเบาะแว้งกันนะนะคะ การต่อสู้แย่งชิงกัน โอ้ วุ่นวายเนาะ เพราะฉะนั้น <laughs> ท่านใดที่กำลังคิดว่าจะคุยเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่โอเค ไม่น่ารักนะ แฟนคุณเขา เขาไม่ เขาไม่ ไม่ปลื้มอะ ถ้าเขารู้เนี่ยมีโอกาสที่จะเลิกแบบ แบบไม่ทันตั้งตัวได้อะค่ะ อยู่ดีๆแล้วก็เลิกไปเลย หายไปเลย นิ่งไปเลย อย่างนี้ก็เป็นไปได้ด้วย โดยที่เขาจะไม่ถามอะไร เขาจะหายไปจากชีวิตคุณเลยอะ ถามก็ไม่ค่อยตอบ หรือแม้แต่ทะเลาะทะเลาะกันแล้วก็ไม่บอกลาค่ะ จะเป็นอย่างนั้น นิ่งไปเลยอะ ตรงนี้ต้องระวังด้วยนะ สิ่งที่ชาวเมษต้องระวังนะคะ โอเคนะคะ ไพ่ทางฝั่งเขาเนี่ยก็คนนี้เป็นคนที่โชคชะตาฟ้าลิขิตนะคะ เป็น เขาเรียกว่าเป็น เป็นคนที่มี มีอะไรสัมพันธ์กันมาก่อนหน้านี้แล้ว จากอดีตชาติ ซึ่งมาเจอกันในภพนี้ชาตินี้ก็ว่ากันไปนะคะ การเจอกันในทุก ความสัมพันธ์เนี่ยจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้วว่า เฮ้ย คนนี้ที่เขามาทำให้เราเจ็บคือ เราอาจจะเคยทำอะไรให้เขาเจ็บช้ำมาแต่ชาติปางก่อนก็ได้ปางไหนก็ได้ แล้วก็ ภพนี้ชาตินี้เขาก็เลยตามมาทวงคืนมาเอาคืนอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมันจะมีการชดใช้กันเกิดขึ้น ก็ได้ อันนี้เล่าให้ฟังซึ่งยังไม่ใช่สถานการณ์ของคุณนะคะ เนาะ ของคุณนี่ก็คือมีไพ่ Judgment เกิดขึ้น ไม่ว่าอะไรที่เกิดขึ้นระหว่างเราและเขา มันเป็นในเรื่องของถูกลิขิตมาแล้วนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ เขาจะเป็นคนที่เอ่อ ยังไงล่ะ ชาวเมษหรือเปล่าที่เป็นคนออกแนวไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่นะคะ คือเฉยๆนิ่งๆ ออกแนวดุๆนิดนึง หน้าเข้มเคร่งขรึมประมาณนั้นนะคะ หน้าไม่ค่อยรับแขกสักเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นคุณอาจจะเป็นแฟนคุณก็ได้นะคะ ที่ ที่ออกแนวเจ้าระเบียบนะคะ เป็นคนที่จริงจังกับทุกเรื่องนะคะ จะไม่ คือพูดเล่นๆก็คือจะไม่ผ่อนคลายเลยอะ นะคะ ตอนนี้ให้ระวังคำพูดให้มากๆ คือ สำหรับเขานะคะ เขาจะจริงจังไปกับทุกเรื่องไงนะคะ อะไรที่พูดไม่คิด อะไรที่ทำไปโดย ขาดการตรึกตรองไตร่ตรอง ก็ขอให้คุณระวังด้วยว่าเขาอาจจะโกรธคุณก็ได้นั่นเองนะคะ ทีนี้ในในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยนะคะ เขาก็ รู้สึกได้ว่าคุณน่ะคือคนที่ใช่ คนที่ชอบ คือ คือ The Empress ของเขา คือคนที่อยากจะให้มาเป็นตัวจริง นะ เป็นสเปค แล้วก็อยากที่จะให้มาเป็นแม่ของลูกก็ได้นะคะ เนี่ยแหละสิ่งที่เขาต้องการ สิ่งที่เขาแบบว่ารู้สึกปลื้มในตัวคุณ คุณคือสเปคของเขานะคะ เนี่ยคือสเปค แต่ทีนี้นะคะ สเปคก็จริงแหละ แต่เรื่องนิสัยบางอย่างเราก็เหมือนเข้ากันไม่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ การขัดแย้งกันในเรื่องของทัศนคติ ในเรื่องของพฤติกรรม การแต่งตัวก็ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของการใช้ชีวิตก็ได้นั่นเองนะคะ เรื่องของอารมณ์ก็มีด้วยนะคะ ความชอบบางอย่างอาจจะไม่ตรงกัน เราอาจจะชอบ ใครสักคนหนึ่งดีกว่า อาจจะชอบ เอ่อ เที่ยวกับเพื่อน ดื่มปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย แต่คนคนนี้เป็นคนที่แบบไม่ใช่นะคะ เขาไม่ใช่คนที่จะไปสังสรรค์ปาร์ตี้อะไรมากนักนะคะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้นะคะ ก็รู้แล้วว่าเขาต้องการอะไร นะคะ ระวังว่ามันจะเกิดเหตุแบบไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็ได้ เกิดจากความไม่ตั้งใจของเรานะคะ ความที่เราตามใจตัวเองไงนะคะ มีคนเข้ามาจีบก็คุยเล่นๆอะไรอย่างนี้ จะไม่โอเคมากนะคะ คือมันเหมือนกับว่า เอ่อ ใครสักคนหนึ่งจะมีการเดินทางด้วยนะคะ รักที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน อยู่แดนไกล ต่างจังหวัด ต่างประเทศ เหมือนกับว่าจะมีการเดินทางที่จะได้ไปท่องเที่ยวกันนะคะ มาเจอกันไปท่องเที่ยวกันตามสถานที่อะไรทะเลไหมนะคะ ตามที่ธรรมชาติไหมอะไรอย่างเงี้ย ทะเลภูเขาก็ว่ากันไป แล้วก็การดื่มกันเฉลิมฉลองกับคนรักนะคะ ซึ่งน่าจะช่วงปีใหม่แน่นอนนะว่าคุณจะได้ไปเฉลิมฉลองปีใหม่เขาดาวกับแฟนด้วยนั่นเองนะคะ แต่อยู่ใกล้กันก็จะทำให้มีเรื่องทะเลาะนั่นสินะนะคะ มีเรื่องไม่ถูกใจนะคะ ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารนี่แหละ เรื่องคำพูดนี่แหละนะคะ มายังไงต่อ สำหรับชาวเมษที่คบกันนาน เขาอยากจะแต่งงานกับคุณหรือเปล่า ก็ต้องอยากแต่งสิ อยากมีลูกด้วยนะคะ เพราะว่ามี The Empress ขึ้นมาแล้ว เราเนี่ยแหละคือสเปคเขา แต่สถานการณ์ณตอนนี้ อาจจะยังไม่ได้เอื้ออำนวยนะคะ ไม่ได้สะดวกสักเท่าไหร่ที่เราจะวางแผนชีวิตร่วมกัน เหมือนกับว่าจะมีปัญหาที่มันแก้ไม่ตกแก้ไม่ได้อยู่นั่นเองนะคะ มันเป็นแค่ความต้องการของเราที่อยากจะสร้างอนาคต แต่ช่วงเวลาที่จะสร้างเนี่ยเราจะ จับมือกันได้แน่นแค่ไหน นั่นนั่นนั่นน่ะคืออีกเรื่องนึงนั่นเองนะคะ เหมือนกับว่าเขามีความไม่แน่ใจกับในตัวคุณอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะ ชาวราศีเมษนะคะ เอ่อ เขาเหมือนกับว่ากลัว กลัวว่าคุณจะเข้าไปหลอกเขาไหม กลัวว่าคุณจะไปทำร้ายเขา จะไปทำให้เขาเสียใจไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือความกลัวของเขา ความไม่มั่นใจในเรื่องของ อ่า นิสัยก็ได้ อารมณ์ของคุณก็ได้นะคะ จะเข้ากันได้หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เขาอาจจะเห็นใครสัก อืม ใครสักคนหนึ่งจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนไงนะคะ ตรงนี้แหละที่จะทำให้เขาพิจารณาในเรื่องของความสัมพันธ์มากเป็นพิเศษนะคะ เขาต้องการคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่า friendly อะค่ะ ง่ายๆ สบายๆ ไม่ใช่ว่าตึงไปหมดเลย อันนี้เขา รู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วมันอึดอัดอะนะคะ เพราะฉะนั้นชาวเมษขอให้คุณวางตัวในลักษณะที่สบายๆกันเองด้วยนะคะ คือให้เขาอยู่กับเราแล้วรู้สึกสบายใจนะคะ ตรงนี้เขาจะอยู่กับเราได้นาน เพราะว่า เอ่อ ในส่วนของเขา เขาเป็นคนที่ขี้กลัว หรือไม่ก็กลัวความรักอยู่ลึกๆด้วยนั่นเองนะ เขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวนะคะ เกว่าที่เขาจะเปิดใจให้ใครสักคนหนึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขานะคะ เขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าดูแลตัวเองได้อยู่แล้ว เห็นคุณค่าตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคนที่เห็นคุณค่าตัวเอง คนที่เขารักตัวเอง ดูแลตัวเองได้เขา จะไม่อยากเอาภาระของคนอื่นเข้ามาทำให้ตัวเองต้องมีความปั่นป่วนวุ่นวาย หรือแม้แต่ ทุกข์ใจเสียใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยเขากลัว เขากลัว มันมีความกลัวในเรื่องของความทุกข์ใจเสียใจ อันตรายที่จะเกิดขึ้นจากเพศตรงข้ามอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค ชาวเมษนะคะ เดี๋ยว ในเรื่องของความสัมพันธ์ท่านที่มีแฟนก็คือจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้กับท่านที่มีรักใหม่นะคะ รักใหม่จะเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้ก็คือสรุปก็คือว่าให้คุณและเขาเนี่ยพยายาม ปรับสมดุลซึ่งกันและกันด้วยนะคะ อะไรที่มันมากไปก็ก็ต้องลด อะไรที่มันน้อยไปก็เฮ้ยต้องต้องเพิ่มหน่อยในเรื่องของ เอ่อการไปสร้างความทรงจำที่ดีๆต่อกัน มันเป็นความผูกพัน ได้ด้วยนั่นเอง แล้วก็เขาเรียกว่าทำให้เรานั้นมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ พัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกก้าวอีกขั้นหนึ่ง แนะนำให้ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ เหมือนกับว่าจะได้ไปเที่ยวแหละ เออ แต่ให้ระวังคำพูด อ่ะขอดูคู่รักใหม่นะ คู่รักใหม่ในที่จีบกันได้ไม่เกินหกเดือนนะคะ สี่ห้า เดือนประมาณเนี้ยนะคะ มาดูซิว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่หรือเปล่า จริงจังด้วยไหม จะคบกันได้นานไหม เราจะเข้ากันได้ดีไหมนะคะ เขาจะให้พลังงานแบบไหนกับชาวราศีเมษบ้าง รักใหม่ที่ไม่เกินหกเดือนนะคะ สามเหรียญ อืม ไม่มีเวลาให้กันเหรอ เหมือนกับว่ามันมี มันมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ ที่เราจะต้องดูกันไปอีกนานๆ ยาวไกลอยู่นั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่มันเป็นในเรื่องของ ของหน้าที่การงานหรือเรื่องเงินนี่แหละนะคะ ที่ มีปัญหากันอยู่ ไพ่สรุปดีนะคะ ก็คือว่า อย่างที่บอกนะคะว่าในช่วงนี้เขาก็เหมือนกับว่าจะดูๆเราอยู่ ต้องใช้เวลา และคนนี้เป็นคนที่จริงจังในในความสัมพันธ์ และเขาเป็นคนที่รักเกียรติรักศักดิ์ศรีตัวเอง เป็นผู้หญิงที่ไม่ใช่เป็นผู้หญิง เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอ่อ ทำงานเก่ง มีความสามารถด้วยนะคะ เอาการเอางานสู้งานสู้การสู้ทุกอย่าง สู้ทุกรูปแบบเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นมีฐานะที่ดีขึ้นก็ได้เพื่อเงินเพื่อความร่ำรวย อันนี้คือสิ่งที่เขาโฟกัสมากๆเลยนะคะ คนนี้หาเงินเก่งมากนะคะ ก็เลยทำให้เขาไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาคุยกับคุณมากนักก็ได้ ไม่มีเวลาที่จะเจอกันก็มีด้วย คือคนนี้เป็นคนที่กลัวความจนอะนะคะ ก็เลยมี มีการโฟกัสที่เรื่องเงินสำคัญมากๆเลยสำหรับเขาอะ อ่า ในส่วนของเขานะคะ เขาก็เป็นคนใจดีนะ จิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ รักเด็ก รักคนรอบข้าง อะไรอย่างนี้นะคะ อยากเวลาที่เขาคบใครในเรื่องของการเงินเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาเลย แต่จะเป็นปัญหาตรงที่ว่าเราจะเข้ากันได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะ จะทำให้เสียใจไหม คือมีแนวโน้มที่ดีนะ ถึงแม้ว่ายังเป็นตัวเลือกยังเป็นช้อยอยู่ เออ จะว่าเป็นช้อยไหมก็คือ เอาตรงๆนะ ตามหน้าไพ่เขาก็ยังไม่ได้คุยกับเราแค่คนเดียวหรอก แต่เขาจะคัดสรรคนที่เข้ากับเขาได้มากที่สุดนะคะ คนที่มีอะไรอะ จริตตรงกัน คุยกันแล้วสบายใจ น่าชอบอะไรที่มันเหมือนกัน เป็นเพื่อน เป็นพี่เป็นน้องได้นะคะ อยู่ด้วยแล้วสบายใจ เขาก็จะเลือกอยู่กับคนนั้น นะคะ เขาก็จะเลือก ยึดติดกับสิ่งสิ่งนั้น เอ่อ เขาเคยผ่านการ เลิกลามาแล้วนะ กับคนเก่าเขา ซึ่งสิ่งต่างๆมันก็ยังฝังใจเขาอยู่ คนคนนี้เป็นคนรักใครแล้วก็รักจริง ยึดมั่นถือมั่น แล้วก็เป็นคนที่ขี้หึงด้วยนะคะ เขาจะรู้สึกไม่มั่นใจถ้าเขาไม่มีเงินนะ คนนี้ เขาอาจจะเคย เคยอะไรล่ะ เคย ร่ำรวย เคยฐานะดีมาก่อน เคยเป็นคนที่มีเงินใช้เยอะๆ แต่ณปัจจุบันนี้เงินของเขาอาจจะร่อยหรอลง หรือไม่ก็ เอ่อ มัน มันไม่เท่าเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้เขาไม่มีความมั่นใจในเรื่อง ของการที่เขาจะมา ดูแลใครได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เขาจะ พร้อมก็ต่อเมื่อ เขามีเงินพร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ มีสิบถ้วยด้วย อยากที่จะชีวิตของครอบครัวของเรานั้นสมบูรณ์แบบนะคะ เอาล่ะ สิ่งที่เขามุ่งหวังนะคะ มุ่งเน้น มุ่งเน้น คือ เขาจะพยายามในความสัมพันธ์นี้ พยายามให้ถึงที่สุด ให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ ให้ได้คนที่เข้ากับเขาได้มากที่สุดนะคะ คุณก็ต้องชาวเมษทำคะแนนหน่อยนะคะ ช่วงนี้พยายามทำตัว friendly เข้าไว้ หัวเราะร่าเริง เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยที่ เอ่อ อย่าไปผูกมัดกับเขาอะไรมากนะคะ ถ้าเขารู้สึกว่าเรา เราใช่แล้ว เขาก็จะกระโจนเข้าใส่เราแหละนะคะ ก็คือมีแนวโน้มว่าจะเป็นอย่างนั้นด้วยนะคะ แล้วเขาคิดยังไงกับเราบ้าง อุ้ย สิบแปด นาทีแล้ว นานเกินไปแล้วสำหรับคลิปนี้ อุ้ยกลัวเนาะ เขากลัวเรา เฮ้ย คือเป็นความกลัวที่แบบ เฮ้ย เธอก็ใช่นะ เธอก็เป็น The Empress ของฉันนะ เธอก็สเปคของฉันนะ แต่อีกใจนึงก็ เฮ้ย จะไว้ใจได้หรือเปล่าวะ อะไรอย่างเงี้ย จะทำร้ายเราหรือเปล่าวะ นะคะ ประมาณนั้นแหละสิ่งที่เขากลัวนะคะ เรื่องของนิสัยก็ได้นะคะ กลัวว่าเราจะเข้าไปหลอกเขาเท่านั้นเองนะคะ โอเค ชาวเมษนะคะ ก็ขอให้การ เอ่อ ทำคลิปในครั้งนี้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ให้ในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณได้นะคะ รู้เขารู้เราแล้วก็เอาไปปรับใช้นั่นเองนะคะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ